แม่เองเนี่ยเคยทำสไลม์ปิดตาสองนาทีมาได้แล้วไง
คือพ่อยังไม่ได้กินข้าวด้วยไง
บะหมี่
แค่นี้คำเดียวหมดแล้วอะเสร็จแน่แม่
ถ้าเห็นว่าจวนตัวเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะจับตัวช่วยขึ้นมาหนึ่งตัวช่วย นับหนึ่งสองสามเริ่มเลยนะครับ
เฮ้ย มีเด็กตื่นเต้น ยังไม่ทันเริ่มเลย
กินช้าช้า
หนึ่งสองโอ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราสองคนมากันอีกแล้วนะคะ พร้อมอุปกรณ์อะไรเต็มไปหมดเลย
วันนี้เราจะมาแข่งขันกัน
แข่งอีกแล้ว แข่งอะไร
แข่ง คือ คือเนี่ย
เฌอแตมไม่อยู่อีกแล้วล่ะ
มาแล้ว
เอ้า อะไรอะไรเรา
อะไรลูก
เราก็ตกใจเอง
เป็นอะไรคะ
เอาเป็ดมาให้แม่ทำไมอ่ะ
เออเฌอแตมจับเป็ดได้
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้
เป็นคนตกปลาวันนี้จะดำไม่ใช่เชดำนะจะเป็นคนตกปลาค่ะ
อ๋อเป็นคนตกปลาที่ไม่ได้ตกปลาด้วยตกเป็ดใช่ไหม
อ๋อเหรอคะลูก เป็นคนตกปลาที่ตกเป็ดนะฮะ วันนี้เราอยากจะมารู้ว่า กินกับทำสไลม์เนี่ยใครจะเก่งกว่าใคร พ่อก็เลยท้าแม่ว่า พ่อขอกินเนี่ย บะหมี่เผ็ดหนึ่งชาม
ดูมันน้อยอะวันนี้แม่ก็งงมันดูน้อยอะ
แข่งกับแม่ให้แม่ทำสไลม์
อ้าวอยู่ไหนไหนแบบแม่
โดยที่มีโจทย์ โจทย์นี้พ่อเขียนให้แม่นะครับว่าพ่อจะให้แม่ทำสไลม์สองสีนะครับ อันแรกเนี่ยเป็นสไลม์ใสสีแดง นะครับ ใส่กากเพชรดาว แล้วก็ใส่แชมพู อันที่สองเนี่ยจะเป็นสไลม์ขุ่น สีเหลืองใส่กากเพชรสีทอง แล้วก็ใส่โฟม แล้วก็ต้องเอามาทำให้เป็นริ้วด้วย ในขณะเดียวกันเนี่ยที่พ่อจะต้องกิน
ปวดหัว
กินบะหมี่ คือแม่เองเนี่ยเคยทำสไลม์ปิดตาสองนาทีมาได้แล้วไง
เออ
แล้วบะหมี่เนี่ยพ่อก็คาดว่าพ่อคงกินเลยสองนาทีแน่ เพราะฉะนั้นแม่ต้องต่อให้พ่อหน่อย
กินบะหมี่ในสองนาทีเราก็เคยไม่ใช่เหรอสองห่อกี่นาทีแปด
แปด อันนั้นสองห่อแปดนาที ห่อหนึ่งก็ต้องตกสี่นาที
นี่น้อยมากเลยห่อนี้แม่ซื้อผิดมาหรือเปล่า
ใช่ไหม ถ้า นี่พ่อกินพูดไปกลืนน้ำลายไป
คือพ่อยังไม่ได้กินข้าวด้วยไงแค่นี้คำเดียวหมดแล้วอะเสร็จแน่แม่
บะหมี่ คือแม่ต้องทำสไลม์ตามโจทย์นี้ แต่ทีนี้แม่ก็บอกว่ามันมันดูสูสีกันเหลือเกิน เราก็เลยคิดตัวช่วยขึ้นมา คือถ้าเราสองคนเนี่ย ถ้าเห็นว่าจวนตัวเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะจับตัวช่วยขึ้นมาหนึ่งตัวช่วย ที่มันเป็นฉลากที่เราเขียนกันไว้แล้ว เมื่อจับขึ้นมาแล้วเนี่ย คนคนนั้นน่ะหมายถึงว่าต้องให้ฝ่ายเราอ่านอ่านตัวช่วย
ต้องให้ฝ่ายตรงข้ามทำ
แล้วฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะต้องหยุดทำกิจกรรมที่ตัวเองทำ
ทำตามคำสั่ง
แล้วก็ต้องทำตามคำสั่ง
เริ่มยัง
ในฉลาก ทำตามคำสั่งในฉลาก หลังจากทำเสร็จแล้วถึงจะทำกิจกรรมที่ตัวเองทำต่อได้นะ แม่
แล้วอันนี้จะจับเมื่อไหร่อ่ะเมื่ออยากจับ
จับ ฉลากนี้นะครับ จับตอนไหนก็ได้ คือ คือเมื่อเห็นว่าตัวเองจวนตัวเนี่ย ก็คือจับฉลากได้เลย
ได้ครั้งเดียวขอโจทย์มาก่อน
ได้ครั้งเดียวคนละหนึ่งครั้ง นับหนึ่งสองสามเริ่มเลยนะครับ
เฮ้ย มีเด็กตื่นเต้น
หนึ่งสองสาม เริ่มแล้ว
ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ ชมพูชมพู
กินช้าช้า
จะจำหิวเหรอคะ เดี๋ยวกินกับพ่อแม่มันเผ็ดอ่ะ
ช้าช้าโยนยังไม่ได้เริ่มเลย ใจเย็น
ยังไม่ได้เริ่มเลยนะ
เราทำไม่ทันหรอกจริงๆ
พ่อจะหมดแล้วนะ
ฮะ โยโยแพ้ทำอะไรบอกยังเนี่ย
พ่ออาจ พ่ออาจจะ พูดน้อยหน่อยนะครับตอนนี้
แพ้ทำอะไร พอเห็นใจกชนะเดี๋ยวเอายากเลยคอยดูนะ
แพ้ แพ้ง่ายๆก็แล้วกันแพ้ล้างจาน
เอาแบบนี้พ่อกินก่อนพ่อกินหมดแล้วแม่ค่อยทำงานทำสลาทำสลาเสร็จพ่อกิน
สไลม์ใสสีแดง อ๋อ ได้ลูก คือแพ้
พ่อกินก่อนนะพ่อกินหมดแล้วนะ พ่อกินหมด
โยสีแดงหมดนะ
แล้ว
ช่วยทำไข่ไหมลูก สี สีชมพู สีชมพู ไปไม่มี โยสีแดงเรายังไม่มาเลย เฌอแตมบอกพ่อหยุดกิน เอาเสร็จ โยหยุดก่อนได้ไหม
กินพ่อแม่หยุดทำนะ
เอ้ยพ่อสิไม่ใช่แม่
แต่ว่าพ่อกินก่อนแล้วก็แม่ค่อยทำพลาม
แตมบอกพ่อระวังติดคอนะคะ
พ่อติดคอนะคะ
กาวใส สีแดง ว้ายกากเพชรดาว โยบ้าเหรอยังไม่ทันเริ่มเลย กาวใสสีแดงกากเพชรดาว
อ่ะอ่ะฉันจะขับลง อยากเข้ามาตรงนี้
อยากเข้ามาตรงนี้คืออะไรคือแม่นั่งอยู่โยหยุดก่อนยังจะบ้าเหรอสีเดียวยังไม่เสร็จเลย
ตัวช่วย แม่ปึงลืมไปแล้วว่ามีตัวช่วย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่หยุดหยุดหยุดเราหยิบแล้ววางก่อนวาง ร้องไห้ให้น้ำตาไหล ร้องไป ห้ามหัวเราะน้ำตาไหลนะต้องร้องไห้ ตื้อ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 
บะหมี่เผ็ดมันช่วยพ่ออยู่แล้ว
ตื้อตื้อ ไม่เอาต้องร้องไห้เพื่อความเศร้า ฮ่าฮ่า
จะทำช่วยพ่อ
สีเหลือง ตื้อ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 
ไม่ต้องตื้อตื้อดิ
ทำไมอ่ะเราช่วย
มันขำอ่ะ
ตื้อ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  ตื้ออย่าเพิ่งนะตื้อตื้อตื้อสีเหลืองใส่กากเพชรสีทองตื้อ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  เรายังอ่ะ กากเพชรสีทอง
ตื้อ ตาตื้อตาตื้อ
สีเหลืองใส่เฌอแตมพ่อเป็นไรอะลูกเฌอแตมขาพ่อเป็นไรอะคะ
จะเผ็ดแล้
ตื้อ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 แต้มพ่อเป็นไรอะลูก ร้องยังชอบยัง แต้มพ่อเป็นไงคะตื้อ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 อันนี้ก็สีเหลืองนะคะใกล้แล้วโหแม่ลืมไปจริงๆว่ามีตัวช่วย ไม่ได้ดิโยทำของโยให้เสร็จก่อนดิ
ไม่ได้ไม่ได้
อะไรอ่ะ
ปั่นจิ้งหรีดสิบครั้ง
อุ้ยตาย
ปั่นจิ้งหรีดเองอะ
แล้วปัดจิ้งหรีดทำยังไงขอถาม
ปั่นจิ้งหรีดไม่เป็นอีก
เกิดไม่เคยอ่ะทำยังไงเร็วๆบอกเร็วๆ โย นี้แล้วหมุนเนาะสิบ ทำไปอ่ะ หนึ่งสองโอ๊ยเวียนหัว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
พ่อต้องหาวพ่อต้องหาว
แปด เก้า สิบ
จะจำจะจำพ่อว่าพ่อแย่แล้วว่ะ
บ้านหมุน แต่ โอ๊ยโอ๊ย
พ่อทำไม่ได้ ใครเขียนเนี่ยฮะไอ้ไอ้ร้องไห้เนี่ย
เราสิ เฮ้ยปั่นจิ้งหรีดก็ทำได้นะตอนแรกนึกว่าจะทำไม่ได้นะ ร้องยังไหนบอกว่าสบายสบาย แต่ของแม่ยังไม่เป็นสลามเลยนะคะ ใกล้ละ
ตกมา
เหลือแค่นี้
ก็ร้องไห้ไปสิ ว้าวสวยไหม เออ
อ่ะฮะ แต่ทำตัว เขียน
จะมาหาให้น้ำตาไหลเราบอกให้ด้วยร้องไห้ด้วยความเศร้า โอ้แม่ชนะไม่เอาโย
เสร็จแล้วเหรอ
เอาเอาไปที่ช่วยใส่กางเกงโชว์ก้นไปเซเว่นเถอะนะ นะใครเห็นด้วยเม้นเร็วให้ให้เปลี่ยนเป็นใส่กางเกงโชว์ก้นไปเซเว่นนะ
แม่
เด็กๆอยากเห็นใช่ไหมอ่ะ
ไหลยังครับ
เด็กๆถ้าอยากเห็นเม้นไว้นะถ้าถ้าครั้งนี้คุณพ่อไม่ทำแล้วอยากเห็นเม้นไว้เดี๋ยวแม่ให้คุณพ่อใส่กางเกงไปซื้อของที่เซเว่น แต่พ่อเป็นไรอ่ะ แต่
พ่อทำไม่ได้
เราทำได้นะร้องไห้ เหลือง เหลืองประกายทอง
นี่พ่อพ่อจะบอกนะว่าว่าว่า
อันอื่นเป็นไร
อันอื่นนี่เป็นอะไร
อ่า เอ้ย
วิดพื้นสิบครั้งพ่อจับไม่ได้
ปลา ปลา
เฌอแตมติงต้องไปแล้ว แต่งหน้าเป็นหน้าขาวแก้มแดงปากแดงอันนี้พ่อก็จับไม่ได้พ่อดันจับได้ร้องไห้
ดีใจอ่ะเป็นอันเดียวที่พ่อทำไม่ได้แน่เลย
ปลา ปลา
นั่งเฉยๆหนึ่งนาที
<laughs> ออกยังอ่ะน้ำตา
พ่อทำไม่ได้
อุ๊ยอันที่เป็นโฟมเนี่ยนุ่มมากเลยอ่ะแม่ก็ฟินดิ
ยอมพ่อยอมแพ้ นี่พ่อแพ้เพราะ
เป็ดเป็ด
เพราะตัวช่วยเลยนะเนี่ย
ทำอะไร
เป็นริ้วแล้วไงลูก
สวยมากเลย
อืม
มันต้อง
พ่อกินของพ่อก่อนนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่าสวยไหมล่ะ
เสียดาย
ปลา
เดี๋ยวดูดิสวยปะ เฌอแตมสวยไหม
เชื่อแค่จับอ่ะ
โอ้ยืดแล้วถึงพื้นแล้วสวยมากเลยอ่ะ
จริงจริง
เดี๋ยวพ่อจะใส่กางเกงโชว์ก้นไปเซเว่นใช่
ล้างจานนะครับ
โหย
เดี๋ยวพ่อต้องขอตัวไปล้างจานก่อน เกมนี้แม่ชนะเพราะตัวช่วย
เรียบร้อยค่ะสำหรับการแข่งครั้งนี้แม่ชนะ
ตู ม
เย้
อันไหนอ่ะ
ติงตองจริงเลย แม่ก็ฝากติดตาม
ตูม
แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้พ่อโยเยแล้วก็น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ
กด จาก การจ้าจ้าจ้านี่ค่ะ
วันนี้
จึ๊กจึ๊กระเบิดระเบิด
แม่คุณพ่อแล้วก็เฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ตายพ่อต้องไปล้างจานแล้วลูก
ไปเลยนี่
จานเพียบเลยอะ
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ